อ่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พาร์ท NETSAT ภาษาอังกฤษนะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ ประมาณ 3 เดือนนะครับ นิดๆ ถูกไหมจะสอบแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะมาติวพาร์ท NETSAT ภาษาอังกฤษ READING 50 ข้อนะครับ ครั้งที่แล้วพี่ทำไปแล้วที่เป็น NETSAT นะครับ Error 100 ข้อ คิดว่าหลายคนในที่นี้ก่อนที่จะมาติวพาร์ทนี้ติว Error ไปแล้ว 100 ข้อจุกๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่แม่นพาร์ท Error กลับไปดูก่อนนะ พี่ทำใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นไปดูพาร์ทนี้ก่อนนะครับ เมื่อทำพาร์ท error แม่นแล้วนะครับ เราค่อยกลับมาดูนะครับในพาร์ทของ reading นะครับอ่ะทุกคนครับจริงๆ reading เนี่ยนะครับพี่มีประมาณ 100 ข้อนะครับ แต่พี่ตัดออกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยแกมันเยอะเกินไปนะครับติวไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอา 50 ข้อก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาเริ่มนะครับ questions 1 to 10 กันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ questions 1 to 10 อ่ะทุกคนครับ questions 1 to 10 นะครับ 10 ข้อแรกนะครับ หน้าตาประมาณนี้แหละนะครับ ยาวประมาณ 1 หน้ากระดาษถึง 1 หน้ากระดาษครึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับฟอนต์ที่เขาใช้นะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่อ่านทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆ สามารถอ่านทั้งหมดได้อย่างที่พี่บอกไปนะครับ แต่เขาไม่ค่อยนิยมใช้วิธีนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เราจะอ่านตั้งแต่แรกจนจบ หมายความว่าเราต้องมีความจำที่ดีมากนะครับ เพราะว่าคำถามมีถึง 10 ข้อนะครับ แล้วถามว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดความหมายนี้แปลว่าอะไรนะครับ ถ้าเราอ่านตั้งแต่แรกจนจบแล้วจำได้นะครับ ใช้วิธีนั้นเลยนะครับ แต่วิธีที่พี่จะใช้นะครับ ส่วนตัวเองนะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับ ไม่นิยมอ่านทั้งหมดนะครับ เราจะมาดูที่คำถามก่อนแล้วค่อยกลับไปดูด้านบนนะครับ ข้อที่ 1 The passage focuses นะครับ on the United States in the 1920s, primarily in terms of the อะไรนะครับอ่านทุกคนครับไฮไลท์ keyword บางคำที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแกมันสำคัญมากเลยนะครับ passage นี้นะครับโฟกัสนะครับไปที่อเมริกา United States นะครับในช่วง 1920 เริ่มแรกเลยนะครับเขาโฟกัสในแง่ของอะไรนะครับ ทุกคนเห็นคำนี้ไหมนะครับคำว่า in terms of the นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้คำนี้นะครับ in terms of the นะครับแปลว่าในแง่ของนะครับเขียนไว้นะ ในแง่ของโอ้ยแกลายมือนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> ลบใหม่นะครับ ขอตั้งใจเขียนนิดนึงนะครับ ในนะครับ แง่ของจุดจุดจุดนะครับ หลายคนบอกว่าก็เหมือนเดิม <laughs> แกลายมือฉันก็ดีสุดประมาณนี้แหละนะครับทำเต็มที่แหละนะครับ In terms of นะครับ แปลว่าในแง่ของนะครับ terms ต้องเติม s เสมอ In terms of the จุดๆในแง่ของนะครับ หลายคนที่ยังไม่รู้วิธีการใช้คำนี้นะครับ มันน่าสนใจมากออกข้อสอบบ่อย เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ค่อนข้าง advanced นะครับ พอสมควรนะครับ สมมุติพี่บอกว่า in terms นะครับ of นะครับ in terms of diversity อย่างเงี้ยนะครับ diversity ครับ แล้วก็ comma ข้างหลังก็จะเป็นประโยคนะครับอ่ะเขียนให้มันเสร็จเลยดีกว่านะครับ in terms นะครับ of diversity นะครับอ่ะพี่ลบข้างหลังออกนะครับ In terms of diversity, the new team นะครับ includes นะครับ includes members นะครับ from นะครับ cultural backgrounds นะครับ for example นะครับ from นะครับ various นะครับ cultural backgrounds ครับอันนี้พี่ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยเนาะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรนะครับเผื่อหลายคนจะเอาไปใช้ เพราะว่าคำศัพท์มันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ออกข้อสอบเผื่อเราต้องไปสอบแบบ TGAT A level เราจะได้รู้ว่า in terms of ใช้ยังไงนะครับ In terms of นะครับ diversity, the new team includes members from various cultural backgrounds นะครับเขาบอกว่าในแง่ของความหลากหลาย diversity นะครับ ทีมของเราเนี่ยทีมใหม่นะครับ รวมไปถึงอะไรครับ รวมไปถึง members นะครับ สมาชิกที่มาจากอะไรครับ backgrounds นะครับ background ที่นะครับมีความหลากหลายทางด้าน culture นะครับ ทางวัฒนธรรมนะครับ สมมุติแบบนะครับทีมของเราอะนะครับในองค์กรใช่ไหมนะครับที่เราต้องทำงานด้วยนะครับ ก็จะมีนะครับคนที่มาจากนะครับประเทศนู้นประเทศนี้นิวซีแลนด์นะครับออสเตรเลีย blah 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 พวกเนี้ยนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่า various นะครับ cultural backgrounds นะครับดังนั้นเวลาจะใช้นะครับหลัง preposition ต้องตามด้วยคำนามนะครับหรือไม่ก็ gerund เนาะดังนั้นใช้เป็น in terms of something, in terms of diversity, in terms of education, in terms of science, in terms of นะครับ technology นะครับ for example นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนะครับดังนั้นตัวนี้ครับสำคัญมากนะครับถ้าเราต้องเอาไปสอบนะครับใน TGAT A level ก็เคยออกมาแล้วนะ in terms of นะครับดังนั้นกลับมาดูกันต่อนะครับแกนะครับฉันขอนะครับย่อขนาดนะครับด้านข้างเนาะ <laughs> อ่ะนะครับเราจะได้รู้ว่านะครับนี่คือตัวอย่างนะครับไม่ใช่บทความตรงนี้นะครับอ่ะพี่ขอย่อก่อนเปลี่ยนขนาดครับรึบโอเคนะครับทีนี้มาดูกันต่อนะครับบทความนี้ครับโฟกัสที่อเมริกาในช่วง 1920 นะครับ primarily นะครับถ้าหลายคนคุ้นเคย primary จะเหมือนกับแบบนะครับเริ่มต้นถูกไหมปฐมภูมิต่างๆนะครับเขาบอกว่าเริ่มแรกครับในแง่ของอะไรที่เขาโฟกัสในช่วง 1920 ดังนั้นเราต้องกลับไปอ่านแล้วหาตัวเลข 1920 ถูกไหมนะครับ The word knit นะครับ in line 4 is closest นะครับ in meaning to นะครับแกหูฟังฉันก็จะหลุดไปด้วยนะครับทุกคนครับคำว่า knit คำนี้คำว่า knit คำนี้นะครับ line 4 อยู่ตรงไหนนะครับ ไปไฮไลท์สิ line 4 นะครับนี่นะครับเขาเขียนตัวหนามาให้แล้วนะครับ knit ตรงนี้แปลว่าอะไรนะครับ The word นะครับ accessible in line 6 นะครับคำว่า accessible นะครับใน line 6 ตรงนี้นะครับไฮไลท์ไว้นะครับมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าอะไรนะครับ According to the author นะครับ expanded communications led to a decrease in blah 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 นะครับ อ้างอิงจากผู้เขียน author นะครับเขาบอกว่า expanded communications นะครับคือการสื่อสาร expand แปลว่าขยายเขาบอกว่าการสื่อสารที่ขยายตัวมากขึ้นนะครับ ครอบคลุมมากขึ้นเนี่ยนะครับ led to นำไปสู่การลดลงของอะไรนะครับ to a decrease นะครับ in something นะครับ The words นะครับ each other นะครับจริงๆ word คำเดียวนะไม่ต้องเติม s นะครับ ตัดทิ้งให้พี่หน่อยนะครับ The word each other in line 11 นะครับ refer to นะครับ ตรงนี้เนาะ each other นะครับ each other นะครับ ทุกคนครับ เขาบอกว่า refer to นะครับ refer to แปลว่าอ้างอิงถึงอะไรนะครับคำนี้ each other นะครับ หมายถึงอะไรให้ย้อนกลับไปดูด้านบนนะครับ บางที refer to ก็อาจจะสามารถแปลว่ามีความหมายเหมือนกับอะไรนะครับ แต่บางทีก็เป็นคำว่าอ้างถึงเนาะนะครับ ขึ้นอยู่กับบริบทนะครับ The word mobility line นะครับ 13 นะครับ mobility อยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ mobility นะครับ ไฮไลท์ไว้นะครับ How did technological innovations นะครับ contribute to the social revolution นะครับ in the United States by the 1920s นะครับทุกคนครับไฮไลท์ keyword ที่สำคัญนะครับเขาบอกว่านวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีนะครับ contribute to ก็คือนำไปสู่นะครับเขียนไว้เนาะใครที่ไม่รู้นะครับนำไปสู่ social revolution นะครับการปฏิวัติทางสังคมนะครับอ่ะคำศัพท์เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่มั่นใจว่าหลายคนน่าจะรู้คำศัพท์พวกนี้เนาะนะครับในอเมริกาช่วง 1920 นะครับเกิดจากอะไรนะครับอย่างไรถูกไหมนะครับสิ่งนี้นำไปสู่ social revolution ได้อย่างไรนะครับในเชิงความหมายนะครับอ่ะจดไว้นะใครที่ไม่รู้คำศัพท์นะครับ innovations นะครับก็คือนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนำไปสู่ revolution นะครับ revolution ก็คือการปฏิวัตินะครับทางสังคมนะครับได้อย่างไรนะครับเขาถาม how นะอันนี้ก็สำคัญนะครับอุ้ยทำไมไฮไลท์ฉันนะครับเปลี่ยนสีนะครับ how นะครับอ่ะค่อยกลับไปดู The passage suggests that นะครับ a major advantage นะครับ of the internal combustion engine was its อะไรนะครับเขาบอกว่าบทความนะครับพูดถึง advantage นะครับก็คือข้อดีครับข้อดีหนึ่งอย่างเห็นไหม a major นะครับ advantage นะครับข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่เห็นชัดเจนนะครับเป็นข้อดีแบบขนาดใหญ่ major นะครับข้อดีหลักๆครับข้อดีหลักๆของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นแบบ internal combustion นะครับคำว่า combustion ก็คือการเผาผลาญถูกไหม combustion นะครับ combustion คือการเผาผลาญ internal นะครับ external ทุกคนน่าจะรู้นะครับ internal คือภายในนะครับเขาถามว่านะครับข้อดีนะครับของเครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับที่มีการเผาผลาญภายในคือเรื่องของอะไรนะครับ safety ไหมความปลอดภัยหรือเปล่า size ขนาดหรือเปล่า durability นะครับความคงทนหรือเปล่า หรือในแง่ของ price ราคานะครับก็ต้องมาดูกันนะครับข้อ 9 นะครับอีก 2 ข้อนะครับแล้วพี่จะพากลับไปดูด้านบนนะครับ The author identifies นะครับ all of the following นะครับ as contributors นะครับ to the social revolution of the 1920s except อ่ะนะครับ อ่านเสร็จปุ๊บค่อยๆ แปลนะครับ ทุกคนครับเขาบอกว่าผู้เขียน identifies นะครับ คือทำการระบุนะครับ ระบุว่า all of the following as contributors นะครับ contributors ก็คือนะครับตัวการสำคัญใช่ไหมที่นำไปสู่อะไรบางอย่างนะครับ contribute to คือนำไปสู่ contributors ก็คือตัวที่นำไปสู่นะครับ contribution ก็คือการทำประโยชน์ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเขาถามว่านะครับ ต่อไปนี้ครับทั้งหมดเลยด้านล่างตรงเนี้ยเห็นไหมที่เขาให้มา A B C D นะครับ ทั้งหมดนี้ครับถูกระบุนะครับว่าเป็นตัวกลางที่นำไปสู่ social revolution การปฏิวัติทางสังคมในช่วง 1920 ยกเว้นข้อใดสำคัญมากนะ except แปลว่ายกเว้นนะครับ แกทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับ พวกเนี้ยที่เขาให้มานำไปสู่ social revolution นะครับ การปฏิวัติทางสังคม ยกเว้นข้อไหนที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ ต้องไปอ่านนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ มาดูกัน Where in the passage นะครับ does the author give an example of a technological advance นะครับ that led to a demand for improvement in another area นะครับ พี่อ่านเร็วมากเลยอะทุกคนนะครับ อ่านในใจจะเร็วกว่านี้ อันนี้อ่านออกเสียงให้ฟังนะครับ ดังนั้นทุกคนต้องฝึก ถ้าอ่านในใจคือพยายามกวาดสายตาแล้วแบบปุ๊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 บเลยนะครับ อันนี้จะดีมากนะครับ บริเวณไหนของ passage นะครับ ที่ผู้เขียนได้มีการยกตัวอย่างครับ give an example นะครับ ในเรื่องของ technological advance นะครับ ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะครับคำว่า advance นะครับก็คือความก้าวหน้าเนาะอ่ะเขียนไว้นะครับ ตรงไหนครับใน passage เนี่ยที่เขามีการยกตัวอย่างนะครับ เรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่นำไปสู่นะครับคำว่า led to เนาะอันนี้แปลว่านำไปสู่นะครับนำไปสู่อะไรครับนำไปสู่ demand ความต้องการนะครับในการ improvement พัฒนาพื้นที่อื่นๆนะครับอ่ะทีนี้มาแปลรวมกันสินะครับ ถ้าแปลรวมกันจะ make sense นะครับ หลายคนอาจจะตามไม่ทันนะครับ ทุกคนครับเขาบอกว่าบริเวณไหนนะครับ บรรทัดใดใน passage นะครับ ที่มีการยกตัวอย่างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่นำไปสู่ความต้องการของการพัฒนาในพื้นที่อื่นๆ ถ้าใครอ่านเสร็จปุ๊บยังงงๆอยู่ต้องกลับไปอ่านที่บทความก่อน แล้วดูว่าบทความเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่ที่เราอ่านมาข้อ 1 ถึงข้อ 10 น่าจะพอเดาได้ว่า เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ถูกไหมการปฏิวัติอะไรบางอย่าง การปฏิวัติสังคมโน่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับกลับมาดูที่บทความของเราอ่ะทีนี้มาดูที่ passage ของเรานะครับ ทุกคนครับ ถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ พี่แนะนำว่าให้อ่านจากบนลงล่างไล่ลงไปเลยนะครับ เพราะอะไร ทุกคนเห็นไหมว่าคำถามนะครับ แต่ละข้อเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างกระจาย เช่น need อยู่ตรงนี้สักพักเป็น accessible สักพักเป็น each other สักพักเป็นคำว่า mobility นะครับ มันอยู่ใน passage สอดแทรกนะครับ แต่ละ paragraph นะครับ paragraph ก็คือย่อหน้าเนาะนะครับ มันแทรกนะครับ ระหว่างย่อหน้า เพราะฉะนั้นคำถามมันกระจายมาก มี 10 ข้อด้วย ดังนั้นน่าจะไล่ลงมาเลยแต่ละคำถามนะครับ แนะนำว่าให้อ่านจากบนลงล่างนะครับ มาเริ่มที่ paragraph แรกกันนะครับ ตรงนี้เปิดขึ้นมานะครับ By the 1920s in the United States นะครับ great change had been made in daily life By an accumulation of inventions that had been produced นะครับ in increasing number since the Civil War นะครับ These technological innovations นะครับ created what in effect was a social revolution นะครับ ทุกคนครับ อ่านแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อ่านเร็วก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ทีนี้พี่จะพาดูนะครับทีละบรรทัดนะครับ เขาบอกว่าในช่วงปี 1920 เฮ้ย คุณปะเฮ้ย อเมริกา นะครับ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ great change คุณปะนะครับ กลับมาดูสิ ตรงไหนครับ นี่ ข้อ 1 เลย ถูกไหมที่เขาถามนะครับ ตัวเลข 1920 ในอเมริกา โฟกัสเรื่องอะไร ในแง่ของอะไรนะครับ ดังนั้นคำตอบก็จะอยู่ใน 3 บรรทัดแรกนะครับ เห็นปะเราต้องหา keyword ให้เจอก่อนนะครับ 1920 นะครับ ในช่วงของนะครับ 1920 เนี่ยนะครับ ใน range นี้นะครับ อเมริกาเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ นั่นคือเรื่องของอะไรนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาโฟกัสอ่ะเขาเล่าถึงประวัติศาสตร์ในช่วง 1920 ของอเมริกานะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับใน daily life ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ด้วยการ accumulation of inventions นะครับ ด้วยการสั่งสมอะไรครับ สั่งสม inventions นะครับ inventions คือนะครับคืออะไร คือสิ่งประดิษฐ์ ถูกไหม inventions คือสิ่งประดิษฐ์นะครับ มีสิ่งประดิษฐ์มากมาย เห็นไหมมันเติม s นะครับ มากมายเลยในช่วง 1920 นี้นะครับ ที่ถูก produce ผลิตขึ้นมานะครับจำนวนมาก increasing numbers นะครับ ตั้งแต่นะครับช่วงที่เกิดใน Civil War นะครับ สงครามกลางเมืองนะครับอ่ะนะครับ เราก็จะรู้ว่าประโยคแรกนะครับ มีนะครับการสร้างสิ่งประดิษฐ์มากมายเลยในช่วง 1920 นะครับ These technological innovations ครับเขาบอกว่า เฮ้ยแก นวัตกรรมเหล่านี้แหละนะครับ ที่นะครับส่งผลกระทบให้เกิดอะไรครับ created เกิดอะไร เกิดการสร้าง social revolution นะครับ ถูกต้องครับ การสร้างนะครับนวัตกรรมเหล่านี้ขึ้นมา หรือว่าสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ขึ้นมานะครับนำไปสู่นะครับการปฏิวัติทางสังคม a social revolution นะครับ ทุกคนครับสังเกตไหมว่านะครับหูฟังฉันจะหลุดแล้วแกนะครับ สังเกตไหมว่าครั้งแรกที่เขาพูดถึงคำว่า inventions คือสิ่งประดิษฐ์นะครับ ทีนี้เขาพูดถึงสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นนะครับ these inventions แต่เขาเปลี่ยนคำเป็นคำว่า these innovations นะครับ เพราะ innovations ก็คือนวัตกรรมนะครับ มันคือ synonym ของกันและกัน ถูกปะนะครับ มันคือสิ่งประดิษฐ์ มันคือนวัตกรรมนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่ส่งผลกระทบนะครับ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาล เราเรียกสิ่งนั้นว่านวัตกรรม ถูกปะนะครับ ดังนั้นคำนี้คือคำเดียวกันนะ เขาใช้ synonym นะครับ แปลใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ครั้งแรกใช้คำว่า invention สิ่งประดิษฐ์ ครั้งที่2นะครับ เขาไม่อยากเขียนเหมือนเดิมไงภาษาอังกฤษมันต้องมีการใช้นะครับคำอื่นๆในการเขียนด้วยนะครับ เขาเลยใช้เป็นคำว่า innovations นะครับ นี่คือ technological innovations นะครับ นวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับ ต่อการเกิด social revolution การปฏิวัติสังคมนะครับ เมื่อเราเอา 3 บรรทัดแรกมารวมกัน บอกพี่หน่อยซิว่า passage นี้เขากำลังโฟกัสนะครับ ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของอเมริกา 1920 นะครับ แรก ๆ เลยครับ ในแง่ของให้เลือก A B C D เอาข้อไหน แน่นอนนะครับคำตอบคือข้อ C ครับ influence นะครับ of technology on society นะครับ เห็นไหมมีคำแบบนะครับเป๊ะมากเลยในข้อสอบนะครับ มีคำว่าอะไรครับ society คือสังคมนะครับ social ไง social revolution คือการปฏิวัติทางสังคม ถูกไหม แล้วก็มีคำว่า technology นะครับ เพราะเขากำลังพูดถึงนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ดังนั้นคำว่า influence นะครับคำนี้คำแรกนะครับ แปลว่าอิทธิพล บทความนี้กำลังพูดถึงนะครับ influence นะครับ อิทธิพลของเทคโนโลยีที่มีผลต่อสังคมนะครับ นั่นก็คือ social revolution การปฏิวัติทางสังคมนะครับ อย่าลืมนะ ในช่วงนั้นเขามีการสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเยอะมาก 1920 นะครับ สร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นนะครับ จนกระทั่งมันเกิด social revolution นะครับ เกิดการปฏิวัติทางสังคมผ่านการใช้เทคโนโลยีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อที่เหลือไม่ใช่ทุกคนมาดูข้อที่เหลือสินะครับ นี่คือเรื่องของ creativity ไหม ความคิดสร้างสรรค์นะครับของนักประดิษฐ์ชาวอเมริกา ใช่หรอนะครับ inventions นะครับคือสิ่งประดิษฐ์ inventors ก็คือผู้ประดิษฐ์คิดค้นนะครับ ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เขากำลังพูดถึง social revolution การปฏิวัติทางสังคมนะครับอ่ะเขาพูดถึงอะไรอีกครับ เขาพูดถึงนะครับ decline การลดลงในเรื่องของ social relationships ไหมเขาพูดถึงนะครับ เฮ้ยแก มันเริ่มจะมีการลดลงนะครับในเรื่องของ social relationships นะครับ relationships ก็คือความสัมพันธ์ทางสังคมลดลง เขาพูดถึงปะไม่ เขาใช้คำว่า social revolution เขาไม่ได้ใช้คำว่า social relationships นะครับ ดังนั้นตอบไม่ได้ครับ negative side นะครับ of technological progress นะครับเขายังไม่ได้พูดถึงนะครับ negative side เลยแก ยังไม่ได้พูดถึงแง่ลบนะครับของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยียังไม่พูดถึง ถูกไหมพี่ไม่เจอคำว่า negative side นะครับใน 3 ย่อหน้าแรกนะครับไม่มี เพราะฉะนั้นนะครับสามบรรทัดแรกนะครับมันคือเรื่องของ social revolution นะครับต้องตอบข้อ 4 นะครับโอเคนะครับทีนี้มาดูข้อถัดไปซิ niche นะครับ line 4 นะครับอยู่ตรงไหนนะครับมาดูกันนะครับ paragraph ที่ 2 เลย